สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
ผีมิได้หมายถึงเพียงสิ่งลี้ลับที่หลอกหลอนหรือเที่ยวเข้าสิงผู้คนอย่างที่ใครหลายคนเข้าใจ หากแต่ในอีกด้านหนึ่งของความเชื่อ โดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคอีสาน ผียังหมายรวมถึงผีชั้นสูงที่มีฐานะใกล้เคียงกับเทพ ตั้งแต่รุกขเทวดา ผีปู่ย่าตายาย บัมพบุรุษ เจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าป่าเจ้าเขา จนถึงภูมิมันทเทวดา อากาสเทวดา และแม้แต่พระอินทร์หรือพระพรหมก็ยังอยู่ในลำดับของดวงจิตอันสูงส่งนั้น โดยเฉพาะผีฟ้าซึ่งเป็นผีชั้นสูงตามความเชื่อของผู้คนในล้านนาและอีสาน เป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิ์ คอยดลบันดาลฟ้าฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล บรรเทาความแห้งแล้ง โรคภัย และความเดือดร้อนของมนุษย์ ผู้คนจึงบูชาเซ่นไหว้ด้วยพิธีกรรมที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ เพื่อแสดงความเคารพต่อดวงจิตผู้มีบุญ ผู้ซึ่งคอยปกปักดูแลเราอย่างเงียบงัน เพราะบางทีสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีอยู่เพียงเท่าที่คุณเห็น
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมแมนธวัชชัยธีรบัญชาสกุลและรายการคืนเล่าผี สำหรับค่ำคืนนี้ผมยังอยู่กับคุณป้าอ้วนหรือคุณป้าอรวรรณแดดจันทิกนะครับ เธอจะมาเล่าประสบการณ์ อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นประสบการณ์ตรงที่ชื่อเรื่องว่าวิญญาณคุณทวด
ทวดจ้ะ
อ๋อครับเรื่องราวเป็นยังไงครับ
สวัสดีค่ะคุณแมนสวัสดีค่ะ
สวัสดี ครับ
เรื่องราวเป็นไงเหรอคือทวดเสียชีวิตเมื่อปีสองสอง
ครับ ครับ
หลังจากน้องสาว ทวดเป็นคนอายุเก้าสิบสองปี
โอ้อายุยืนมาก
อายุยืนเป็นคนหูยาว
ครับ อืม
ทวดเป็นคนชอบนุ่งกางเกง ก็เรียกกางเกงกะก๊วย
ครับ
ใส่เสื้อคอกุยเฮง เพราะทวดเป็นคนโบราณแต่มีผ้าขม่าพาดบ่าผืนหนึ่ง แกจะอยู่ของแกอย่างเงี้ย ทวดเป็นคนหวงของ แม้แต่ของกินนะก็เก็บของแกไม่ได้นะถ้าแกเห็นถ้าแกเอาเรื่องเลย
อืม
แกจะมีไม้ตะพดคู่ใจเขาอันหนึ่งอะ ใครไปเก็บของแกนะแกไล่ตีแม้กระทั่งเด็กมาวิ่งเล่นหน้าบ้านก็ไม่ได้แกตีเขาแกไปตีลูกเขา ใครก็บอกอุ้ยตาแหยมร้ายว่ะไปเก็บ อะไรมะลุมไปขอมะลุมขอน้อยนาขอฝรั่งที่อยู่บริเวณบ้านอ่ะก็ไม่ได้แกหวง แม้กระทั่งลูกหลานกินก็ไม่ได้หวง
ครับ
คือป้าอ้วนเนี่ยเป็นคนชอบทำกับข้าวให้แกกิน เป็นคนดูแลแก ถึงเวลาก็จะหุงข้าวเช้าก็จะตักใส่ถาด แล้วก็น้ำก็เอาไปให้แกไปเคาะประตูเรียกทวดข้าวเสร็จแล้วนะแกก็จะเอาไปกินของแกคือแกจะไม่ออกมายุ่งกับใครแกก็จะอยู่แต่ในบ้าน แล้ว แล้วก็กินครบสามมื้อบางทีกินแล้วก็หลงลืมว่ากูยังไม่ได้กิน ด่า อีอ้วนเมื่อไหร่มึงจะเอาข้าวให้กูกิน กูจะไม่ได้กินข้าวเลยแกก็ว่างี้นะ เลยบอกอะไรก็ทวดก็กินแล้วไงก็ฉันหาไปให้ทวดแล้วก็ทวดก็กินเมื่อกี้เพิ่งจะมาล้างชามคว่ำอยู่นี่ไง เอ้ากูกินแล้วเหรอบอกกินแล้ว แต่ถึงจะยุติได้ถ้าไม่งั้นก็ตี
อืม
มะขามเทศหน้าบ้านตรงที่น้องผูกคอตายก็ยุงข้าวอ่ะ
ฮะ
เราก็เห็นบนบ้านมันมีมะขามเทศเราก็สอยก็ไม่ได้ตี ไม้ตะพดแต่แกจะตีแกจะหวดเอาไม่รู้แกจะห่วงไว้ทำไม ลูกหลานก็กินไม่ได้แกห่วงเป็นคนขี้ห่วง ไม้กระทะก๊อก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 ไป จนกระทั่งเมื่อวันที่ วันที่เท่าไหร่จำไม่ได้แต่รู้ว่าปีสองสองอะ อยู่ๆตอนเช้าอะ แม่เป็นคนเอาข้าวไปให้แกกิน แม่ก็ถามว่าไอ้อ้วนมึงหุงข้าวเสร็จยังจะเอาไปให้ตากิน เดี๋ยวจะได้ออกไปนากันเราก็บอกหุงแล้วก็จัดไปให้นะแม่ก็ให้แกกินก็แล้วกัน เกลียดรำคาญ เดี๋ยวไปแกก็ด่าอีก แกเราก็จะบ่นตามภาษาเราอะเนาะ
ครับ
จ้ะแม่ก็เออ แล้วมึงก็เตรียมของเตรียมอะไรไปเดี๋ยวไปนากัน ก็เตรียมตะกร้าเตรียมอะไรจะไป ออกไร่ออกนากันพ่อพ่อไปก่อนแล้วจะได้เอาข้าวไปส่งพ่อ
ครับ
แม่ก็เอาข้าวไปให้ตา แม่ก็เปิดประตูไปไปเปิดหน้าตรงหน้าต่างในห้องแกแกนอนคนเดียวแกบ้านบ้านนอกมันจะเป็น อะไรอะ ปลูกเป็นสองชั้นสามชั้นอะไรของแกตามภาษาคนบ้านนอกอะ
ฮะ
แกก็นอนแกคนเดียว แม่ก็ไปเรียกพ่อ เรียกตานะ
ครับ
พ่อ ลุกขึ้นกินข้าวแล้วนะ แกก็เงียบแกก็ไม่พูด แม่ก็ สายป่านนี้แล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยทำไมเงียบแท้แม่ก็พูด
อืม
นี่ก็เตรียมของเตรียมน้ำเตรียมอะไรใส่ไปจะเอาไปให้พ่อ เอ้ยให้พ่อที่นา
ฮะ
แม่ก็เรียกตา ก็ไม่ลุก แล้วแกก็กางเก็บมุ้งเก็บอะไรขึ้น แม่ก็ไปมองพ่อทำไมนอนเฉยแท้แกว่านะ ฮะแกไปจับตัวเย็นเจี๊ยบ ตัวเย็นเจี๊ยบแล้วหน้าแกซีด แม่ก็แหกปากร้องลั่นเลยอีอ้วนมึงมาดูตาที่เป็นไรทวดมึงเป็นไร ก็วิ่งเข้าไปดูเหมือนกันตะกร้าที่จะหาไปนาก็วางไว้นั่นแหละก็วิ่งเข้าไปดูพ่อ ไอ้เข้าไปดูตา
ฮะ
ไปเนี้ยไปแล้ว แกนอนหลับตาปีเลย ไม้ตะพงไม้ตะพดก็อยู่ข้างๆน่ะเลยบอก แม่ตาตายแล้ว แม่ก็ปล่อยโฮเลย ปล่อยโฮมึงไปตามคนนู้นคนนี้ไปคือแม่เขาไม่ค่อยกลัว
ครับ
เขาเป็นคนไม่ค่อยกลัว มึงไปตามคนนู้นคนนี้ไปไปตามพ่อมึงที่นาไป โอ้โหเหนื่อยระเบิดเลยปั่นจักรยานไปตามพ่อกว่าจะถึงนา ไปแหกปากพ่อก็บอกมึงมาทำไมไม่เอาข้าวมาให้พ่อกิน อะไรอ่ะตาเสียแล้วตอนนั้นแหละพ่อ ทิ้งควายทิ้งไถ เอามาผูกไว้ก่อนแล้วก็ กลับบ้านกันปั่นจักรยานกลับบ้านกับคนละคัน แล้วก็ไปบอกลูกบอกหลานที่อยู่แถวนั้นน่ะคือลูกหลานของตาเขาเยอะ มาบอกว่าตาตายแล้ว ก็ ไอ้นี่สวดที่บ้าน เพราะคนแก่คนแก่ในบ้านเนาะ ลูกหลานเขาที่เป็นครูอยู่ต่างจังหวัดเขาก็รู้ มากันหมดเลย ก็มาซื้อโลงซื้ออะไรตั้งไปที่บ้าน ก็เอาตามาอาบน้ำอะไร ทำเหมือน ประเพณีเขาแหละ
อ่ะ
อ่ะก็เอามาใส่โลงใส่อะไรไว้ คืนแรก ก็สวดปกติไม่มีอะไร
อ๋อนี่อ๋อนิมนต์พระมาสวดที่บ้านเลย
จ้ะ คือทำพิธีที่บ้านหมดเลย คืนแรกก็ไม่มีอะไรปกติทุกอย่างปกติหมด คืนที่สองเข้ามา ก็บังเอิญ แม่ครัว ตีสี่ตีห้านะก็ชอบมาหุงข้าวเพราะเช้าจะได้เตรียมเลี้ยงแขกมั่งถวายพระมั่ง บังเอิญถ่านมันหมด
อืม
ไอเราเป็นเจ้าของบ้าน
อืม
เขาก็บอกไอ้แม่ครัวก็บอกอ้วนบ้านนอกจะเรียกกันอีอ้วนอ้วน ถ่านบ้านมึงอยู่ไหนนางถ่านมันหมดมึงไปเอาให้พี่ที ใช่ไหมลงบันไดมาแล้ว ตุดแล้วนะ
อืม
หันซ้ายก็เสียวหันหันใต้ถุนมองไปก็เสียว
อืม
เสียวอะไรล่ะเพราะว่าที่นอนตา แม่เขาไปไว้บนกล่องยาดีดีที ยาไอ้ ไว้สำหรับ ฆ่ามดฆ่าแมลงเป็นกล่องดีดีทีกล่องกระดาษ
อืม
ก็ไว้นั้น
อยู่ด้านล่าง
เราก็ลง จ้ะ
ด้านใต้ถุน
จ้ะ
อ๋อ
ถ่านก็อยู่ใต้ถุน
อ่าไอ
พอลงมาปั๊บ
อืม
ซ้ายซ้ายก็เสียวใต้ถุนก็เสียว
อืม
ไม่เอาดีกว่าขึ้นบ้าน <laughs> ขึ้นบ้านปั๊บ แม่ครัวก็บอกไหนกูบอกพี่บอกไปเอาถ่านไหนละถ่านอ๋อหาไม่เจอโอ้บ้านมึงแท้ๆมึงหาหาถ่านหาถ่านไม่เจอเหรอแต่เปล่าหรอกกลัว
อืม อ่า
มีความรู้สึกกลัว
<clears throat>
เขาก็บอกเออเพราะนั้นเดี๋ยวพี่ลงไปดูเอง เขาก็หิ้วตะกร้าหิ้วกระป๋องลงไปเอาถ่านเอง เนี่ยถ่านก็อยู่ตรงนั้นแหละที่นอนตามึงก็เทินอยู่ตรงนั้นน่ะ เปล่าหรอกเรื่องเรื่องกลัว
ครับ
ก็ไม่อยากลงไป พอคืนที่สามสวดปกติพวกพี่ๆน้องๆพี่ชายพี่สะใภ้ก็มาก็มีลูกเนาะมีลูกอ่อนก็มาก็นอนในห้องห้องหลังโรงที่เอาไว้ตา โรงอยู่นี่ทางนี้เป็นห้องใหญ่ ก็จะนอนกันอย่างเงี้ยนอนเรียงเปหลานก็ผูก เปหลานก็ผูกพี่ชายก็นอนถัดไปพี่สะใภ้นอนนี่ก็นอนนี้นี่ก็นอนนอนติดข้างฝา ก็ไกวไกวประมาณกี่โมงกี่ยามเราไม่รู้คือเลิกสวดแล้วไอ้พวกที่กินเหล้าเฝ้าศพเฝ้าอะไรเนี่ย ก็ต่างคนก็ม้อยหลับกันหมดแล้วก็เงียบมันคือมันเงียบบรรยากาศมันก็เงียบ เขาเดินตาน่ะเขาเดินเขาเดินมาดูลูกดูหลานที่กำลังนอน ความรู้สึกอะเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น เฮ้ยใช่ไหมวะเราก็มองพี่สะใภ้ก็เอามือ ลอดใต้เปลหลานอะมาจับไว้เขาก็คงเห็นเหมือนเราแหละแต่ไม่พูด นะเขาเดินเดินปกติเดินเดินไปเดินมาแล้วเขาก็หายไปเลย ตอนนั้นอยู่กันไม่ติดเลยเปิดไฟนอนกันหมดเลย
อืมใครใครใครเป็นคนเปิดไฟนอนใครเป็นคนเปิดไฟ
อืมเปิดไฟนอน พี่ชาย
อ๋อ
พี่ชายก็เห็น
อ๋อ
แกก็เลยบอกพี่ชายบอกว่าพี่ต่อยบอกว่า สงสัยเขาจะมาดูลูกหลานมั้งเขาคงจะเป็นห่วงลูกหลาน เป็นห่วงหรือห่วงเราก็เลยปากคันว่าห่วงหรือ
คือคือคนหลังจากหายนั้นปุ๊บนี่เปิดไฟเลยเหรอ่ะ
เปิดไฟเลย
อ๋อก็
เราก็เราเราก็เลยบอกว่า
ก็เลยรู้ว่าเห็นเหมือนกัน
เห็นเหมือนกัน
อืม
เราก็เลยบอกว่าแกห่วงหรือห่วง
อืม
คือแกเป็นคนห่วงสมบัติ
อืม
ตาทวดเป็นคนห่วงสมบัติห่วงของมากที่หลับที่นอนที่อยู่ในห้องแกนะ
ครับ
คนบ้านนอกเขาจะยัดมุ้งยัด หมอนยัดอะไรกันเอง
อืม
เอามานอนก็ไม่ได้หวง
อืม
มึงจะเอาของกูไปไหนเอาไปไหนเขาจะเอาไปนอนกันเขามาทำงานแต่งงานอะไรเขามานอนพี่ชายพี่ชายแต่งเอามานอนก็ไม่ได้หวง
อืม อืม
แกหวงมากเลย
ครับ
เออแกจะไม่ให้จนแม่บอกว่า
คือ
งานแต่งไอ้ต่อยมันเขาเอามาปูนอนเดี๋ยวเก็บคืนให้
อืม อืม
เออมึงต้องคืนให้กูนะมึงอย่าเอาของกูไปน่ะ
อืม
คล้ายๆว่าแกหวงหวงมาก
อืม อืม
ทุกคนก็รู้ว่าแกเป็นคนหวง เด็กแถวนั้นก็รู้ว่าแกหวง ก็กลัว
เคยให้อะไรกับมีคือมีเคยมีลูกหลานไปขออะไรแล้วท่านให้มั้งไหม
ไม่ให้
เหรอ
มีแต่เราให้แก
โอ้อันนี้อันนี้
พูดจากใจจริงพี่แมน
อันนี้คือหวงจริงหวงวัตถุเลยอืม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 ครับ
อันนี้ขโมย นี่ยอมรับเลย
ครับ
ขโมย
อืม
ขโมย
ครับ
เพราะขอแกไม่ให้ก็ขโมย
อืม
ยอมยอมรับขโมย
ครับ
คือแกอยากกินอันนู้นอยากกินนี่แล้วตังค์ไม่ให้อ่ะ
อืมอืม
บอกตาจะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อฉันก็ไม่ได้ทำงานอะไร แล้วแม่ไม่มีนี่จะเอาที่ไหนมามีแล้วแม่ก็เป็นหนี้เขางอมแงม โดนพี่สาว ลูกของป้าหลอกซะจนไม่รู้จะเหลืออะไรแล้ว แม้กระทั่งข้าวเปลือก
อืม
ก็ขายให้เขาอ่ะ
ครับ
คิดดูจะไม่มีให้กินอยู่แล้ว เคยไปซื้อข้าวเป็นลิตรเป็นถังที่ในตัวเมืองในตลาดก็มีนะไปเนี่ย
อืม
ปั่นจักรยานไปซื้อให้แม่
ครับ
ไป เพราะว่าทำไงได้มันไม่มีก็ต้องไป ถึงบอกโอ้ตายสุดยอด
เคยเห็นท่านทำบุญบ้างไหม
ตาเหรอ
ใช่
ไม่รู้ไม่เคยเห็นแต่แกออกไปไหนของแกไม่รู้แกก็จะไปของแกคนเดียว หรือแกจะไปที่วัดจะไปหาทวด ไปหายายเปล่าไม่รู้ แกจะไปหาทวดไปหายายหรือเปล่าเพราะว่าทวด ยายอ่ะคือตายก่อนแล้วก็ไว้ที่วัดก็จะสร้างเจดงเจดีย์เอากระดูกไว้ที่นั่น
อืม
แต่แกชอบออกไปไปแล้วหายไปนานเลยนะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าท่านไปไหน
ไปไม่รู้ไม่มีใครรู้แกก็จะ
ท่านก็ไม่ได้บอกด้วย
ใช่แกก็แต่งตัวพระกมาพาดถือไม้ตะพด
แบบชาวบ้านชาวบ้าน
อ่าไม้ตะพดไปแต่ตาเป็นคนรูปร่างดี
อืม ครับ
คนขาว
อืม
แกก็จะเดินถือไม้กระเท้าไปตามเรื่องใครเห็นมาเขาก็กลัวเด็กก็กลัวเด็กบางคนยังยกมือไหว้บางคนก็จะเรียกตาแย้มไปไหน แกก็บอกอืม อ่าพอเขาทัก กูก็จะตีเขาคือเป็นคนอย่างนี้
คือออกท่าออกทางไปอย่างนั้นหรือเปล่า
อ่าอ่าไม่รู้แก
เหรอ
เด็กบางคนถามตาจะไปไหนตาแย้มไปไหน
อื
อ่าใส่เขา
ม
เด็กมันก็กลัวบางคนก็ไม่กล้าทักมันหลบ
ครับ อืมอืม
เนี่ยแกก็ไปเงี้ยทุกเย็นทุกอะไรของแกไปทุกวัน
ถึงเวลาก็กลับก็กลับมา
จ้ะ ก็ไปแล้วแกก็มา มาแกก็หาข้าวหาปลาแกกินแกก็กินของแก แล้ววันที่แกเสียนะ ก็นอนตายอย่างที่ว่าแหละ
อืม
แม่เอาข้าวไปให้เรียกแกก็ไม่ตื่น ก็ถึงได้บอกว่าโอ้ตาตายแล้ว อายุเก้าสิบสองปีก็สวดที่บ้าน แกก็ไปเดินดูลูกดูหลานเนี่ยเดิน
ไม่รู้ว่าเสียชีวิตเพราะอะไร
ไม่มีใครรู้
อื
แต่แกก็หลับเงียบนะหลับ
ม
หลับตาปี หลับตาปีหน้าตาแกก็ เหลืองเหลืองแกคนขาวอะ
ท่านถูกงูกัดหรืออะไรหรือเปล่าสัตว์มีพิษ
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้บ้านนอกอะพี่แมนบอกตรงบ้านนอกไม่มีใครใส่ใจ
อืม
ตายก็คือตาย
อืม
ทำศพก็ทำศพเผาก็คือเผา แล้วทีนี้พอตาย ชื่อตาอะไรตายุทธหรือตาอะไรสักอย่างน่ะก็มานั่งเฝ้า มากินเหล้ามาอะไรพวกเนี้ย
ครับ
อยู่ดีๆไม้ตะพดไปตีหัวเขา ไปเล่นกับเขาหรือเปล่าไม่รู้ นั่งเขาก็นั่งอยู่นั่งคนเดียวมันนั่งตะปงกเมาอ่ะ อยู่ๆก็ไอ้นี่ก็แหกปากร้องโอ๊ยตายุทธเนาะร้องโอ๊ยกูไม่อยู่แล้วเยคอน กูเจอเขาแล้วตาแย้มตีหัวกู ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเลย
อืม
แม่ก็บอกว่าจะไปตีเขาทำไมล่ะเขามาเฝ้า มาอยู่เป็นเพื่อน
อืม
เออไม่ได้เรื่องแม่เขาจะบ่นคงก็ไปตามเรื่อง
ตอนที่พี่รู้สึกเห็น ว่าคุณตาคุณตาแย้ม
แหยม
อ่าคุณตาแย้มเนี่ย
อืม
มาเดินตรวจ อ่าถือไม้เท้าได้ยินเสียงด้วย
ใช่
คุณอ่าพี่อ้วนบอกว่าครับ มีความรู้สึกเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อ่า ภาพที่เห็นเนี่ยเห็นชัดไหมว่าท่านแต่งตัวยังไง
แต่เห็นชัดนะ
เหรอ
ชัดนะ
ท่านท่านที่บอกว่าครึ่งหลับครึ่งตื่น
ใช่แต่มีความรู้สึกว่าชัดนะว่าใช่เลย
อืม อืม
แล้วขนมันก็ ขึ้นมาเลย
อืม
ขนมันลุกขึ้นมาเลย
ขนลุก
จ้ะพี่สาวก็เอามือพี่สะใภ้อะนอนด้วยก็เอามือมาจับซึ่งเปหลานอยู่เนี้ยเขามีลูกอ่อน
อืม
จับเลย
อืม
ทุกคนก็ พี่ชงพี่ชายก็อืม ทุกคนอื้อหมดเลยแล้วก็ไปเปิดไฟแล้วก็นอนปิดประตูเปิดไฟนอนไม่สนใจแล้วปิดประตูทีแรกเปิด ตอนหลังไม่เปิดแล้วปิด
เอาเรา
แล้วลง
เราเรานอนอยู่ในมุ้งใช่ไหม
ลง ลง วันนั้นไม่ได้กางมุ้งกันค่ะเพราะคนเยอะ
อ๋อไม่ได้กางมุ้ง
ไม่ได้กางมุ้ง
อืม ก็แสดงว่านอนกันอยู่เต็มบ้านเลย
เต็มบ้าน แต่เวลากี่โมงกี่ยามไม่มีใครรู้
อืม
แกก็เอาเรื่องเหมือนกันเดินป๊อกป๊อกป๊อกดู ดูลูกดูหลานจะหวงหรือว่าจะดูทำไม
อืม
โลงก็ ตั้งอยู่หน้าห้อง
อืม
คือบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านหลังใหญ่ โลงตั้งอยู่หน้าหน้าห้อง แล้วประตูเข้าก็ผ่านโลง
ยังไม่ได้เผาด้วย
ยังไม่ได้เผา ก็อยู่งั้นแหละ แล้วเวลาไปเผาก็เอาเรื่องนะ
เป็นยังไงครับ
เข่า เข่าเด้ง เหมือนจะจะลุกขึ้นนั่งอ่ะ
อ่า
เผาที่สวนเผาที่เผาเผาที่เดียวกับน้องเลย
อ่า
นั่นก็ใช้ฟืนใช้ กองฟอนเยอะมาก เหมือนแกเด้งขึ้นมา
เอ็นยึด
จ้ะเหมือนเด้งขึ้นมาแล้วก็กลิ่นนี่ ทักทายชาวบ้านก็ทั่วเลย
อ๋อ
กลิ่นแรง นี่ยังอดบ้วนน้ำลายไม่ได้
อื
แม่ก็บอกเดี๋ยวกูตบปากเลยบ้วนน้ำลายทำไม
ม อืม
แม่แม่ดุ
ครับ
เออแม่บอกบ้วนน้ำลายทำไมก็ไม่ให้บ้วนเดี๋ยวกูตบปาก
อืม
ไม่รู้ก็ถืออะไรของเขาเราเพราะเราเป็นเด็กเราก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้ก็เป็นสาวแล้วล่ะสาววัยรุ่นแล้วล่ะ
อืม
เพราะเราไม่รู้
จากจากเหตุการณ์ที่เจอ จากเหตุการณ์ที่เจอเนี่ย
จ้ะ
ถามตรงๆอันนี้ มีบ้างไหมที่จะสงสัยว่าอาจจะอาจจะเราจะตาฝาดไปเองหรืออาจจะแบบคิดไปเองมโนไปเอง
ไม่ไม่ แต่แน่ใจ
ผีอาจจะไม่มีจริงก็ได้หรือมันอาจจะมีหรือไม่มีอะไรเงี้ยมีลังเลมั้งไหมในในความส่วนลึกเอาตรงๆเลย
ไม่มีไม่ไม่คิดไม่คิดเลยเอาตรงๆมี
อืม
พูดจากใจจริงมี พูดง่ายๆลืม ลืมไอ้เพนอะไปชั่วขณะ ลืมน้องที่ผูกคอตายตรงยุ้งข้าวอะไปชั่วขณะ เพราะมา อยู่กับตา
อืม
เพราะตาเป็นคนหวงเป็นคนดุ ทุกอย่างอยู่กับตาหมดเลยโฟกัสอยู่กับตาหมดเลย เพราะตาเป็นคนน่ากลัว เป็นคนงกเป็นคนหวง
อืม อืม
คือเป็นคนหวงของอะ น้ำฟงน้ำฝนเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยรองไว้เนี่ย
สม
กินแกยังไม่ให้เลย
ทรัพย์สินเงินทองอะไรนี้ท่านได้ทำแบบแบบว่าข้อตกลงไหมว่าให้ลูกให้หลานคนไหนมั้งไหม
ไม่มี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 จ้ะไม่มีเพราะคนโบราณจะไม่มี ตรงนี้คนโบราณจะไม่มี
ให้หมายถึงว่าให้โดยการเอ่ยปาก
ไม่ให้ ไม่ให้เพราะก็มีพี่ชายคนโตคือพี่ชายของของของตาเขาเป็นครูเป็นอาจารย์ใหญ่อยู่อยู่อีกอำเภอหนึ่ง เขาจะมาทุกปี ปีใหม่ก็มาสงกรานต์ก็มาวันเกิดตาเขาก็มาเขาก็มาทำงานให้มาทำไอ้นู่นนี่ให้แก
เป็นไปได้ไหมท่านอาจจะมี มาตรฐานทางความต้องการสูงอะแบบว่าถ้าจะให้ของใครสักคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกเป็นหลานเนี่ยอาจจะต้องมีคุณสมบัติตามที่ท่าน
อืม
ที่ท่านคิดเอาไว้แล้วมันไม่มีอ่ะก็เลยท่านก็เลยแค่แค่ไม่ได้ให้เพราะไม่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมที่จะรับของของท่าน
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เงินทองท่านก็ต้องมีแน่นอนนะ
มีมีเยอะด้วย
หลังจากที่เสียไปแล้วนี่มีท่านท่านมีเก็บเงินไว้เยอะไหม
มีมีเยอะค่ะ มีเยอะเยอะแม่เป็นคนเก็บ ก็ที่บอกอะเอาเสื่อปูนอน
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วก็หมอน
อืม
แล้วก็จะมีผ้าขาวม้าคู่ใจแล้วก็ไม้ตะพดวางอยู่
อืม
แกจะอยู่อย่างนั้นแล้วก็กางมุ้งนอน
เงินท่านได้มาจากไหน
เงินก็ ลูกชายคนโตให้
อ๋อ
แล้วก็พี่ลูกชายคนโตลูกสาวก็รองแม่ก็เป็นลูกสาวคนเล็กของทวด เป็นลูกสาวคนเล็กมีแม่ที่ไม่ได้ให้ แม่ก็ไปตอดเอาเหมือนกันเหมือนนี่เลยไปตอดเอาพูดจากใจจริง แม่ก็ไปตอดเอา แม่ก็จะบ่นเสมอว่า ขอก็ไม่ให้กูขโมยนี่แหละแม่ก็พูดอย่างเงี้ย
อ่า
แม่ก็พูดอย่างเงี้ย
ก็ท่านไม่รู้
ไม่รู้ ก็
แต่แต่ถึงไม่รู้นี่ก็ บาปอยู่นะ
บาปเราอะบาป
อืมอ่า
เรารู้อยู่แก่ใจ
รู้ไหมรู้ไหมตอนที่ทำนี่รู้ไหมว่าบาป
รู้ค่ะ
อ่า
แต่ก็อยากกินขนม
อ่า
เพราะเราไม่มีงานทำอะคนบ้านนอก
อ่ารู้ดีกว่าไม่รู้
อ่าเราเราเป็นคนไม่มีงานทำคนบ้านนอกเนาะ
อืม
อยากกินขนมอยากกินอะไรแค่ได้อะไรไข่จิ้งจกเหรอ
อืมอืม
ขนมขี้เกียจแบบบ้านนอกอ่ะก็ยังไปหาเก็บเศษกระดูกเศษอะไรมาแลกเขาเลย เพราะด้วยความอยากกินเม็ดมะขามไปที่ตั้ง
แต่ถ้าเป็น ทรัพย์สินของคนอื่นที่ไม่ใช่ญาติกันของเรานี่คงไม่ไม่สนใจอยู่แล้วนะ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเราก็เอาแต่ของทวดเรา
อื มอืมอืมอืม
จะกินก็เม็ดมะขามอยากกินก็แกะ
ครับ
มะขามมันมีก็แกะเก็บมาแกะแล้วมาคั่วกิน
ครับ
ไปดูหนังดูอะไรก็ส่วนมากจะเป็นหนังกลางแปลงขายยา
เอา
ขายไปขายยาไปฉายไปขายยาไป
ครับ
นะประมาณนี้
อืม
ก็ไม่เคยนั่น แต่แกก็หลอนเอาหลอนเหมือนกันนะ
อืม
เดินปัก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 
คือที่เชื่อเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งเห็นด้วยตัวเองแล้วก็มีคนที่รับรู้ร่วมอยู่ด้วย
จ้ะ ใช่ค่ะ
อืม
เดินแป๊กแป๊กแป๊กคือขึ้นบันไดเนี่ยรู้เลยไม้กระพดไม้กระเท้าแก มันจะดังเป็นจังหวะจังหวะ
อ่าเป็นคุณเราคุ้นอยู่แล้วทุกวัน
อ่าขึ้นมาใช่
อืม
บางทีลงไปก็แป๊กแป๊กจากบนบ้านน่ะแป๊กแป๊กแป๊กไปจนกระทั่งเดินดินแล้วก็หายไปเลย
ครับ โอเคครับ
หายไปเลยก็จะเป็นอย่างนั้น
นี่ก็คือเป็นประสบการณ์อีกหนึ่ง
จ้ะ
ที่เจออีกหนึ่งเรื่องที่เจอ คนในครอบครัวเลยแหละนะครับเป็นวิญญาณของคุณทวด
จ้ะ จำไว้ ของทวดของทวดจ้ะ
นะครับ อืม
อืมใคร
ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ถึงถึงขั้นว่าเรียกว่า ถึงแบบว่าจะไม่ได้แบบน่ากลัวอะไรแบบหวาดเสียวมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่มีอยู่จริงเกิดขึ้นจริงนะครับคนในครอบครัวนะครับ
จ้ะแต่ ใช่ค่ะใช่ค่ะเชื่อเชื่อค่ะเชื่อ
สำหรับค่ำคืนนี้ต้องขอขอบคุณพี่อ้วนนะครับพี่อรวรรณ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
แดดจันทึกไว้นะค่ำคืนนี้นะครับแล้วพบกับเราใหม่ได้นะครับในคืนเล่าผีทุกๆวัน
จ้ะ
อ่าศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะครับ ในเวลาเดียวกันนี้ประมาณเที่ยงคืนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้พบ ผมแมนธวัชชัยธีรบัญชาสกุลและคุณพระอ้วนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับถามท่านผู้ชมทุกท่านหลับฝันดีนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
จ้ะ
สิ่งลี้ลับและความเชื่อต่างๆ ดำรงอยู่เคียงข้างมนุษย์มานานแสนนาน หลายตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาเป็นร้อยเป็นพันปี เป็นหลักฐานที่ชี้ให้เห็นว่าการเวียนว่ายตายเกิดมิใช่เพียงความเชื่อ หากคือความจริงอันลึกล้ำในวัฏฏะสงสารแห่งชีวิต เรามักได้ยินเรื่องการกลับชาติมาเกิด หรือการระลึกชาติ คำถามคือ เราจะต้องเกิดและตายอีกกี่ครั้ง ไม่มีใครรู้แน่ชัด แต่สิ่งที่แน่นอนได้ก็คือ หากเราได้เกิดมาแล้วใช้โอกาสนี้ในการสร้างกุศล ทำความดี เรียนรู้พระธรรมคำสอน และตั้งมั่นอยู่ในสติ นั่นย่อมเป็นเกราะป้องกันภัยให้กับตัวเราเอง ทั้งในปัจจุบันและในภพชาติข้างหน้า เพราะบางทีสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเพียงเท่าที่คุณเห็น
สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น